สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 6 กันยายน 2568 ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมกะสินำสูตร หลักสิบล่าง ครับเนาะหลักสิบล่างที่ผ่านเข้ามานะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมา ผ่านนะครับ ว่าเลขออก 31หลักหน่วยหลุดครับเนาะหลักหน่วยหลุดนะ เดี๋ยวเรามาตาม สูตรหลักสิบล่างนะครับเนาะสำหรับ งวดนี้ หลักสิบล่าง ผ่าน ที่สูตรเอามาเบิ่งกันนะครับเนาะครับ ผมก็เน้นให้ไปที่ งวดที่ผ่านมา ติด0กับ1เนาะแต่ว่าเลข3มาผมก็ไม่ได้เน้นให้เนาะ ไม่ได้เน้นให้เลยเพราะว่า เลขดับ อีกอย่างเลข เด่นเลข3ก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน งวดที่ผ่านมาเป็นจังไง นะครับเด่นชุดใหญ่สำหรับ เด่นล่างชุดใหญ่เลข3ก็ไม่เด่นเท่าไหร่นะครับมี2สูตรเองนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อย เน้นให้คิดว่าเลข3มันกำลังอ่อนมันมีแค่2สูตรตัวที่ชนเยอะๆ ตัวที่ชนเยอะๆ แต่ชนเยอะมาเนี่ยครับ มาที่เลข1นะครับเลข1มา แต่ว่า2สูตรนี้ตัวที่ชน5กับ6 5 6 7ที่ว่าคาดว่าความน่าจะเป็น ไม่มาเลย2สูตรนี้ หลุดไปก็เลยพาให้ ตัวชน5กับ6หลุดไปนี่ครับ5 6 7ที่คาดว่า2สูตรน่าจะมา ครับตามเลยครับเนาะ คิดว่าเขาน่าจะมาเขาก็ประมาณครับ ที่นี่ เขาบังหลักสิบ งวดที่ผ่านมาครับเนาะ หลักสิบล่าง งวดที่ผ่านมาครับชน ทุกสูตรครับเนาะ ใน4สูตร ใน4สูตรนี้ ได้9 0 1 3ครับ แต่ว่าเลขดับผมตัดมันหลุดนี่ครับมาที่เลข3 FC ครับ มาที่เลข3ผมคิดว่า901น่าจะมาแต่ เลข3ที่ดูแล้วว่าไม่ค่อยเด่น เขากลับมานี่ครับ มาสูตรของผมนี่ครับ ตัด ไปตัดเลข3ไม่เด่นนะครับเนาะผมเลยไม่ได้เน้นให้นี่ครับแต่ว่าผมไม่ได้ตัดออก จากตารางนะครับไม่ได้ตัดออกจากตารางก็มีเลข3อยู่นะครับ ไม่ได้ขีดค่าถ้าใครคิดว่าดับ จะเอาอยู่หรือไม่อยู่ก็ จัด จัดเองนะครับจัดเองได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ ถ้าใครคิดว่า ชนเด่นตัวเองนะครับชนเด่นตัวเองก็จัดไปตามนี้เลยผมก็ว่าไปตาม สูตรผมนะครับสูตรผมหลุดมันก็หลุดนะ ตามนี้เลยเห็นที่ก่อนไปรับชม หลักสิบก็ขอฝาก คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝาก คำเตือน เอากลับมาเบิ่งครับเนาะว่าสูตรใดผ่านเนี่ยครับสูตรที่ผ่านที่มีเลข3ที่ผ่านหลัก10ก็มีอยู่3สูตรครับ มีอยู่3สูตรเดี๋ยวสิ ถ้าที่มาตาม3สูตรนี้เลย ถ้าเอาสูตรเก่าทั้ง3สูตรเลย สูตรนี้หลุดไปครับแต่ก็ยังอยู่3สูตรครับเนาะถ้ามาตาม3สูตรนี้เลย ว่าสิได้ตัวใดสำหรับวันนี้ครับเนาะ เอามาสูตรแรก สูตรแรกกันเลย สูตรแรกนี่ก็ถือว่าเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ยังเดิน ครับ ใส่ตั้งแต่กระดาษแผ่นนี้ กระดาษฟังนี้ครับแต่งวดที่ออกหาหนึ่งครับ สถิติเขาเข้างวดแล้วก็ เดิน2งวดสำหรับสูตรนี้เดิน2งวดแล้วก็มาลุ้นงวดที่ออก26แล้วก็มาเดินต่องวดที่ออก50ครับ50แล้วก็กลับด้าน มาฟังนี่ เขาเดิน งวดที่ออก63แต่ก็ว่าเขาเดินมา2งวดแล้วทีนี้ผมก็ มาลงอีกงวดที่ผ่านมาครับนำมาลงอีก เลข ท้าย2ตัวล่างออกไปที่31 31หลักสิบล่างก็คือเลข3ครับตัวนี้ก็ เดิน3งวดหลังจากที่หลุดเนาะเดิน3งวดแล้ว หลังจากที่เขาหลุด FC ผ่านครับ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง นะครับ หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกกัน2ครั้งบวกหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่ง2ครั้ง หมื่นก็คือ00 หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลข5 5 5เพราะว่า บวกกันสองครั้งแต่ละตำแหน่งครับละ0บวก0ได้0 5บวก5เป็น10ได้0ได้ตัวเก่าที่สำหรับสูตรนี้ ได้0เหมือนเดิม0 1 2 3 4 5เอา ครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ สูตร แตกเข้า ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่16แล้วก็ว่า15งวดหลุดแค่งวดเดียว รวมสถิตินำนะครับ หลุดแค่งวดเดียว สูตรนี้ เป็นสูตรเก่าแล้วเนาะครับตามนี้เลย ตามนี้เลย จะเดินต่อหรือไม่มาเบิ่งสูตรที่สอง สูตรที่สองนี่เป็นสูตรที่ ก็ถือว่า เดินบ้างหลุดบ้างครับ เริ่มเดินตั้งวันที่ออก21ครับ หลังหมดแล้วครับเดินมาเดินมาครับ นำลงงวดที่ออก06ก็เดินมา2งวดมาหลุดงวดออก20แล้วก็เดินต่อ2งวดมาหลุดงวดที่ออก26แล้วกลับมาเดิน50กับ63คือเก่าครับ เท่ากันกับสูตรแรกนั่นละ สำหรับ งวดที่ผ่านมากะขามาหน้ากระดาษฟังนี่ครับนะครับ แล้วก็ ครับคำนวณเอาไว้ เลขที่ออก31 3 1หลักสิบคือเลข3สูตรนี้ก็เดินนะครับเดินต่ออีก เดินต่อจากกระดาษฝั่งนี้1 2 3แล้วก็ว่าเดินมา3งวดแล้ว เดิน3งวดแล้ว เท่ากันกับสูตรแรกที่เท่ากันกับสูตรแรกเลย สูตรแรกก็ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก50เหมือนกันนี่ แล้วก็เดิน3งวดที่กันเอาขอไป มือปิด เปิดกล่องครับ ตามนี้เลยครับเนาะครับสูตรนี้ก็เดินมา3งวดที่กัน ครับ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่ หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ แสน และพันก่อน แสนพันแสน และพันกับ5กับ6 5 6แล้วก็หลักหน่วยของรางวัลที่1ก็คือเลข6บวก1คงที่5บวก6เป็น11ได้1 1บวก6เป็น7 7บวก1เป็น8ได้8ครับได้8สูตรนี้ นับเรียงไปเลย ว่ามีค่า x ครับละ เอาเบิ่งกันนี่วะ ไม่มีค่า x นับเรียงไปเลย8 9 0 1 2 3ครับเป็นสูตร6ตัว ตามนี้เลยครับนะ งวดที่เท่าไหร่ หน้านี้17งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่18งวดนี้จะเป็นงวดที่19ครับงวดที่ผ่านมาใส่เครื่องหมายถูก ตามนี้เลย เอามาเบิ่งสูตรสุดท้าย สูตรนี้ก็ ถือว่าเดิน3งวดด้วยกันเลยที่หลังจากที่หลุดเป็นเพราะว่าผมใส่สูตรเก่า เขาก็ยังเดินดีอยู่ FC ใส่สูตรเก่า เขายังเดินดีอยู่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแล้วเนาะครับใช้งานจริงนะครับเดินมา งวดแรกหลุดนี่ครับสถิติก็เดินดีอยู่นี่แต่ว่าใช้งานงวดแรกหลุด แล้วก็งวดต่อมา เดิน3งวดแล้วก็มาหลุดงวดออก26คือกัน ทั้ง3สูตรเลยเป็นคือกันเลยนะเนาะ แล้วก็มาเดินต่องวดที่ออก50แล้วก็63แล้วก็งวดที่ผ่านมา ครับงวดที่ผ่านมา เลขที่ออก31 31หลักสิบล่าง ก็คือเลข3ครับ ล่างก็คือเลข3งวดนี้ ภาวนาขอให้เดินต่ออีก FC ขอให้เดินต่อ ตามอีกเลย นี่ครับผ่าน3งวดแล้วหลังจากหลุดก็มีเดินเข้ามีหลุด งวดนี้ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่19สุดกระดาษพอดีครับ วิธีคำนวณ ตัวนี้เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลักร้อยของรางวัลที่1 2ครั้ง บวก9คงที่มีค่า x ตัวแรกบวก2แล้วก็นับเรียงไปครับเดินเรียงไป5ตัวหลัง ตามนี้เลย หลักแสนของรางวัลที่1คือเลข5 55แล้วก็หลักร้อยของรางวัลที่1ก็คือเลข3 33บวก9ครับบวก9บวกกันเลย5บวก5เป็น10 10บวก3เป็น13ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก9เป็น15งวดนี้ได้เลข5เป็นตัวแรก5ก็จะได้เหมือนวันนี้ครับเพราะว่าตกเลข5ตัวแรกเหมือนกันเนาะ5บวก2เป็น7นะ5บวก2ตัวแรก5บวก2เป็น7 7 8 9 0 1ครับตามนี้เลย ขอให้เดินต่อตัวที่ชนนะครับตัวที่ชนขอให้เดิน ต่อ ตามนี้เลยครับที่ เดี๋ยวเราเบิ่ง ทุกๆสูตร ที่ผ่านเข้ามาจังหวัดที่แล้วนะครับนี่ครับทั้ง3สูตรเลยก็เดินมาแล้ว3งวดติดต่อกันงวดนี้เป็นถ้าเดินต่อกันอีกจะเป็นงวดที่4นะครับ ชนกันมาดูตัวที่ชน เข้าที่เบิ่งตัวที่ชน3สูตร FC ว่าเราจะวัดใจกันไปเลยนะครับ เพื่อจะได้ตัวเลขมาเยอะนะครับ FC ถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ความน่าจะเป็นครับ เลข0สูตรแรกมาเลข0สูตรที่2มีไหมมีเลข0สูตรที่3ก็มีเลข0ครับ ชนกันแล้ว3สูตรตัวต่อมาก็คือเลข1มี1สูตร2สูตร3สูตรครับ0กับ1ชนกัน3สูตรเลยเรามาดูตัวต่อมา เลข2มี2สูตรเลข3มี2สูตร เลข4มีสูตรเดียวเลข5มี2สูตรครับ ตามนี้เลยครับถ้าเราจะมอง 2สูตรใส่กันอีกก็คือ8ก็ชนสูตรนี้9ก็ชนสูตร ชน2สูตรครับ2กับ3ก็ชน ตรงนี้ สรุปแล้วตัวที่ชน3สูตรถ้าตัวที่ชน เด่นชน3สูตรมาก็จะเหลืออยู่2ตัวเท่านั้นถ้า เขาจะเดินต่อเราจะวัดใจกัน ตรงที่ ตัวที่ชน3สูตรเลยเห็นดีเพราะว่าเป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามา ทั้ง3สูตรเลย แล้วก็ทั้ง3สูตรนี้เดินมา3งวดแล้วเหมือนกัน งวดนี้เราจะวัดใจกัน หลักสิบล่าง ชนกันได้2ตัวจะมาไหมงวดนี้ ตัวที่ชนจะมาเหมือนทุกงวดไหมทุกงวดตัวที่ชนมันมาแต่งวดนี้ ตัวที่ชนมีแค่0กับ1เท่านั้นครับที่ หลักสิบล่าง0กับ1วัดใจกันไปเลยครับถ้าใครชอบค่อยตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับตามนี้เลยที่ หลักสิบล่าง ได้2ตัวเท่านั้นความน่าจะเป็น FC ใครชอบ ค่อยตามเหมือนที่ผมว่าเอาละครับ หลักสิบล่างเอาแคปหน้าจอไว้ FC ครับงวดประจำวันที่16กันยายน2568สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสู่ดีให้ครับ FC รับชม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับเนาะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะวันนี้ได้2ตัวหลักสิบล่าง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ